อ๋อ
บัตรเข้าค่ะ
อ๋อใช้คนละใบ อ๋อครับ40,000นี้เป็นเงินไทยเท่าไหร่
ทำเนียบที่เขาอยู่นะคะเพื่อแสดงอำนาจของเขาอยู่ในแถบเรืออินโดจีนนะคะอันนี้ก็จะเป็นตึกเก่านะคะท่านต้องเขาสร้างตั้งแต่ 1868
1868
ใช่ค่ะแล้วก็ ตึกเก่านะคะ การที่เป็นทาสของประเทศอื่นก็คือไม่มีคำพูดเป็นของตัวเอง
ใช่
ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาหวังนะคะก็คือคนเวียดนามทุกคนสามารถที่จะมีคำพูดเป็นของตัวเองได้แสดงความ
ใช่ครับ
2015
2015ร้านนี้อยู่แถวไหนครับ
ร้านนี้อยู่ติดถนนคนเดินหมุนเหว่
ถนน
เป็นย่านเจริญที่สุดของโฮจิมินห์เขาเรียกว่าเขตไข่แดง
อ๋อ
เขตหนึ่ง
เขตหนึ่งครับ
แม่น้ำไส้งอน
วุ่นวายกว่าเมืองไทย นอกจากร้านกาแฟ แล้วไปชนพวกพี่อาลีกุ้งมันไม่วิ่ง
ความรู้สึกรู้สึกว่าน้อย แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น มีเรือใหญ่ๆด้านหน้าใช่ไหมคะใช่ จะเป็นร้านอาหาร
มีโซนตลาดขายส่ง ชายหน้าทาว
ทุกอย่างเลย ผงชูรสกับมีผงชูรส
ในโซนไชน่าทาวน์ตลาดคนไทย
โชบิงเถอะไรนะ
ดีลุงของลุง
โอ้นางตังกินนะ ของเวียดนามกับไปคนจีนเวลาเขาทอดแหมันแตกต่างไปจากคนไทย แหเขาในเวียงไปได้ไกล
เสีย ไรษณีย์ค่ะ
yaya อยู่นี่เนี่ยมันน้ำมันเนี่ยตอนนี้มันลิตรละเท่าไหร่
น้ำมัน
อ๋อโซนฝั่งทางนี้ยังเป็นสลัมเนี่ย
ชาวแม่ทัพเลยแม่ทัพ คณะชาวมองโกเลีย
นี่ต้นไม้อะไรต้นอะไร ของเวียดนามนะ
ชาว
ต้นซาวต้นซาวแล้วที่เมืองไทยเนี่ยต้นตะเคียน ใช่ไหม
พันธุ์ตะเคียนมันมีหลาย อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ายางนา
อ๋อยางนาเหรอเนี่ย
ต้นยางนา
โอ้ไม่เคยรู้ต้นไม้
ที่เขาประทับเลขไว้นี่คือยังไงครับ
รับเลข 1.2
รัฐบาลเขาดูแลต้นไม้อยู่อะค่ะ
อ๋อรัฐบาลดูแลอยู่
นี่คือรหัสตรงนี้นะครับที่ถามเนี่ย นี่คือรหัสตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รัฐบาลเขาดูแล สมมติว่า ใกล้ ใกล้บ้านเขา
โอ้โห
เขาไม่มีปัญหาเขาก็โทรแจ้งเดี๋ยวรัฐบาลสั่งคนมาจัดการ
ต้นที่หมายเลขหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ต้นที่มีปัญหาคือหมายเลขหนึ่งต้นนี้เขาก็จะรู้เลยใช่ไหมครับ
เขาจะรู้เลย แจ้งหมายเลขแล้วก็แจ้งถนนด้วย แต่ละถนนเขาจะมีชื่อถนน
อ๋อ
เข้าค่ะ
อ๋อใช้คนละใบ ครับ 40,000นี้เป็นเงินไทยเท่าไหร่